ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ อะไร วันนี้ก็จะมาเล่น Free Fire ในโหมด rank แบบจะไม่โหดหน่อยก็ช่างมันเถอะ status ของมันคืออะไร ขอสุ่มก่อนสุ่มกล่อง ก็จะใช้ตัวนี้นะฮ่อ อย่างเฟี้ยวกระเจี๊ยบสอยฟ้าเอ้ยเดี๋ยวกดผิด โอ้ เดี๋ยวให้ดูปืนก่อนเข้าเกม อะฮือยังหล่อครับ คุณผู้ชมก็กดไลค์กด subscribe ด้วย ก็ชอบอะครับ ไปกันเลย
สองคนคนละ5ดูซิจะได้คนละเท่าไหร่
เฮ้ยเกมรีบๆเข้าดี คุณผู้ชมเขาอยากดูเนี่ยเฮ้ย เข้าเร็วๆเด้อ นั่นแหละดีมาก อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบเก่งๆให้ดูเลยคุณผู้ชม มา โหดเกิน เล่นแบบป้างแป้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 งนัดเดียวก็แตกครับใครผมนี่แหละแตกมั้งขาไปแตก อย่างแรกที่เราจะเจอเราเหมือนเจอคนโหดครับโหดนะครับ ดูผมไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมใส่ magazine ยิงอะไรเงี้ยปักปักปักอะครับเอาบ่ โหดแค่ไหน โหดไม่มากหรอกครับ โหดไม่มากหรอก เด็กแถวเนี้ยกระจอก กระจอกกระลาปลากระป๋องไงทุกคน เดี๋ยวเรา จะไปนี่กัน ไปเริ่มเกมกัน อุ้ย
ล้างมา
มานี่
มันจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวผมต้องลงแถวนี้ก่อนไหม ผมต้องลงแถวไหนครับถึงจะไม่เจอคนนะครับ
ที่เป็นเส้นขาวแล้วเอา นี้ใส่เส้นขาวๆแล้วก็หนึ่งเส้น ไม่เจ็บเห็นไหมเห็นสีขาวไหม ลองใส่
อุ้ย
ที่เป็นเส้นผมสีขาวๆ มีไหม เอามือเขี่ยก่อนสิลูกเอาเส้นผมนะ ลองใช้ดูสิ ก้าอยู่ไหนเนี่ยลองหาดูที่ทางฝ่าย
อุ้ย อะเฮือ
เนี่ยเส้นผมขาวๆมีไหมลูก ที่มันไม่ได้เป็นสีดำหนูจะรู้จักสีขาวไหม
รู้จัก
White
รู้จัก
มา
เจอป่ะ
นี่ไง
นี่เราก็จะเจอคนเก่งๆ
เอาเส้นเดียวแล้วเอาอันนี้หนีบ
ไม่เก่งเท่าผมหรอกเลยฮะ
แล้วก็ดึง
มันกระจอก
วงกลมสีขาวเล็กๆเหรอคะ
เปล่าค่ะเป็นเส้นผมนี้เลยค่ะเนี่ยเส้นผมนี้เลย
อ๋อ
ก็มีคนไม่เป็นไรแล้วนะ
นะ
ไหนคะ
เราจะเข้าไปตรงนี้
ดูอยู่ไหน
เข้าไปบ้านทางนี้กัน
อันนั้นมันแคร์ป้าลูกคนละอันนะ เอาที่มันเป็นเส้นผมมาลูกเส้นผมที่ไม่ใช่เส้นผมสีดำ
น่าจะเป็นผมสีผม
อืมแล้วมันมีเป็นเส้นผมสีขาวไหม
แต่หนูไม่เห็นมั้ง
เนี่ย มันอยู่ข้างหลังนี้ไหม
วิจอกกับโลกกะลาปลากระป๋องไปนิดนึง
สีขาวๆไหมข้างหลัง เส้นผมเป็นเส้นอย่างเงี้ยเส้นอย่างเงี้ยแต่สีขาวเนี่ย แต่สีขาวมีไหมคะ ให้พี่tonklaมาดูให้น้องหน่อยเร็ว
หนูดูไม่เป็นหนูไม่ค่อยถนัด
อุ้ยอ้าวโหโหดเกิน โหโอ้ย
ดูไม่เป็น
เก่งเกินเก่งเกิน เก่งเกินจอกทะลุหัวไม่ทะลุด้วย
จ้ามาทำให้หน่อยมาทำให้น้องหน่อย
จอกทะลุหัวไม่ทะลุด้วยนะทุกคนโอ้โหโหดไปไหนเหรอเฮ้ย
จ้าเรามาแค่เกมหน่อย โอ้ยดูไม่เป็น แม่ดูไม่เป็น
เดี๋ยวผมก็จะเข้าเกมใหม่โอ้โหบุกกี้ตายเลย กระโปรงกะลาปลากระป๋องเท่านี้มีเยอะแยะ
แม่ดูไม่เป็น
กระโปรงกะลาปลากระป๋องแถวนี้มีเยอะแยะ เล่นดีๆโหขอใช้ลูกซองนี่เราไม่ถนัดเลยนะหนึ่งหนึ่งลูกหนึ่งหนึ่งปืนลูดกับปืนลูกซอง ยิ่งเราต้องอยู่ห่างไกลนะ ก็ใช้ปืนลูกซอง ไม่น่าให้อยู่ใกล้เลยโอ้ยไอ้พวกกระจอก ใช้ลูกซองเหรอฮะ เหมือนเก่งเนี่ย เอ้า หมดก่อนเฉยเลยครับ คุณผู้ชมดูมาอีกตา ตอนนี้ผมจะลงตรงนี้แหละ เตรียมดูได้เลยทุกคนว่าผมจะแพ้หรือชนะ มาลอง แบนเซียก้า แพ้ชัวร์ชัวร์ สามตี้โดนเจาะหัว
นี่ไง
เจาะหัวคนแรกไปละ ต่อไปก็คนสอง อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวจริงๆเลย โอ้ย เมาไม่ล็อกเมาไม่ล็อก เมาไม่ล็อกเมื่อกี้เมาไม่ล็อก ใช้ไม่ได้ โอ้แรงรถเลย
หน้าบ้านคุณ
ลืม เมาไม่ล็อกเมาไม่ล็อก เอามาเมื่อกี้เมาไม่ล็อกเมื่อกี้เมาไม่ล็อก เมื่อกี้ไม่หาเมื่อกี้ไม่หา เมาไม่ล็อกเมาไม่ล็อก เมื่อกี้เมาไม่ล็อกขอโทษขอโทษขอโทษ เมาไม่ล็อกขอโทษขอโทษที ขอโทษทีเมาไม่ล็อกขอโทษที โอ้เกมเข้าอีกแล้ว เกมเข้าอีกนานอ่ะ
เรื่องที่เอาไปฆ่าคนอื่นเหรอ ได้ไงฮะ ไม่เคยฆ่า ฆ่าคน รู้ไหม ไม่รู้ไม่เคย ไปฆ่าคนอื่นเขาก่อนเหรอ เนี่ยมันแทนพวกนั้นแหละที่ฉันเอาลูกซองไป ไม่ใช่เอามาฆ่าคน รู้ไหม ที่เก่งทำอยู่ที่จะทำไปยิงแน่เลย มาเดี๋ยวนี้เลย มา นี่ไงนี่ไง มาดิ ออกมาสิ ออกมาสิ มา มา
ต้องเจอกดหัว10ตัวรวดบัก
โมโห ตกบ้านฉัน แก แย่งบ้านฉันเหรอ นี่บ้าน
อืม
แม่ไม่ตรวจใช่ไหม ต้นกล้าตรวจทำไม
อะไร
ตรวจทำไม
ไม่ได้ตด
รู้เลย
เนาะทุกคนเนาะ มันยิงได้ไงวะ อย่างเงี้ยโหดไปไหนวะ เนี่ยแรงตกอีกแล้ว เนี่ยโหดเกิน ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ เอาเป็นคลิปเล่นกากเลยแล้วกันเลย เฮ้ย